สายลมยามค่ำคืนพัดแผ่วเบา แทรกผ่านแนวไม้ไผ่ที่ล้อมรอบวัดป่าทองมั่น วัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าชายแดนไทยลาว เงียบสงัดจนได้ยินแม้แต่เสียงใบไม้หล่น เณรปฐมวัย ยี่สิบสอง ปีผู้เพิ่งบวชใหม่ ยืนมองเจดีย์เก่าท้ายวัด ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ถูก เขารู้แค่ว่าเจดีย์นั้นดูผิดปกติ ทั้งที่ไม่ได้พังหรือทรุดโทรมเหมือนสิ่งปลูกสร้างร้างทั่วไป แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นเยือก และไม่น่าเข้าใกล้ ราวกับสิ่งที่อยู่นั้นไม่ยินดีต้อนรับผู้ใด ค่ำคืนนั้นคือคืนที่สาม นับตั้งแต่เขาเข้ามาบวชตามคำสั่งเสียของมารดา ไม่ได้มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆในสองคืนแรก แต่ในคืนที่สาม ขณะเณรกำลังนั่งพับเพียบอยู่หน้ากุฏิเพื่อสวดมนต์ เสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา มันเป็นเสียงสวดมนต์เป็นทำนองช้าๆที่ไม่ใช่บทสวดที่เขาคุ้นเคย ทำนองนั้นฟังคล้ายเสียงของพระชรา แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะเสียงต่ำลึกและก้อง ราวกับออกมาจากโพรงถ้ำที่อยู่ใต้ดิน เสียงนั้นเบ้ามาจากทิศทางเจดีย์ท้ายวัด ซึ่งโค